สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักนะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Fantasy Town นั่นเอง สุดยอดเกมทำฟาร์มที่คุณต้องรู้สึกผจญภัยมากกว่าการทำฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ ปลูกผัก ขุดเหมือง ช่วยเชลย ขยายพื้นที่ ตกแต่งตัวละคร ทำอาหาร รวมถึงส่งมังกรออกสำรวจ พบกันในเกม Fantasy Town โอเคครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กันในตัวเกม Fantasy Town นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัว gameplay กัน ว่าตัวเกมนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับผม ไปเริ่มจากจุดแรกก่อนเลย ก็คือการปลูกผักนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าผมได้การทำแปลงเอาไว้นะครับ ตรงนี้สามารถเลือกปลูกเมล็ดพืชได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวพงข้าวโพดนะครับ อ่า หญ้าวัวนะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวผมจะลองปลูกให้ดูนะครับ นี่สามารถกดค้างได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วเราก็รอชาวสวนนะครับทำการปลูกนะครับ น่าจะประมาณกี่ที สองนาทีนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะเอาพวกหญ้าหรือฝักข้าวโพดอะไรพวกนี้เอามาเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวตรงนี้ครับ ในส่วนนี้เราก็ มีเลี้ยงวัว นี่เราก็ใช้ นี่ฮะ พวกยงพวกหญ้ามาเลี้ยงวัวนะ เมื่อเราเลี้ยงเสร็จเนี่ยก็จะต้องรอนะครับ เวลาเพื่อที่จะได้เอาน้ำนมเนี่ย มาทำอย่างอื่นต่อนะครับ เราพอเราได้นมมาเนี่ยก็ไปทำเป็นขนมปังได้เป็นเนยได้อะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนการให้อาหารก็ประมาณนี้อ่าอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็ได้เป็นส่วนของ อ่าปีกไก่หรือว่าเนื้อไก่นี่แหละนะครับก็เอาข้าวโพดป้อนไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะ ที่พิเศษเลยของเกมนี้นะครับ ก็สามารถขยายพื้นที่ได้นะครับ ตรงนี้ผมขยายพื้นที่ไปแล้วนะ ก็จะใช้อุปกรณ์พวกขวานพวกค้อนประมาณนี้ครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมไม่มีขวานนะครับ สามารถหาได้จากไหน นี่เรามาดูตรงนี้ครับ นั่นก็คือเหมืองนั่นเองนะครับ มาดูนี้เลยนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถส่ง ผู้อัศวินไปขุดเหมืองได้นั่นเองนะครับ อ่า นี่รับมาไม่ได้อันนี้ไม่ได้ขวานนะ อันนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ อ่า เมื่อเราทำงานเสร็จเนี่ยมันก็จะมีนะครับเวลาเหมือนกันนะครับ ที่จะเริ่มเริ่มทำงานครั้งต่อไปนะ แต่เราสามารถส่งตื่นไปทำงานต่อได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ <laughs> เสียงดนตรีนำนิดนึงนะครับ อ่า ในส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับ ก็คือการช่วยเชลยนั่นเองครับ ตรงเนี้ยมันจะมีเชลยถูกขังอยู่ครับ เราสามารถมาช่วยได้นะ อ่า นี่นะครับ ก็จะได้เพื่อนร่วมทางมาเพิ่ม อันนี้ผมได้ไนท์มาสามดาวนะครับ นี่ตัวต่อไปก็จะเป็นเนี่ยเป็นลิงถูกขังครับแล้วก็สามารถส่งทหารของเราเนี่ยไปช่วยได้นั่นเองนะครับในส่วนนี้ก็ต้องรอเวลาเหมือนกันเวลาเราทำงานไม่ว่าจะเป็นขุดเหมืองหรือว่ามาช่วยเฉลยเนี่ยจะต้องรอ เวลาก่อนนะครับในการดำเนินการครั้งต่อไปนั่นเอง ในส่วนนี้ครับ นี่คืออะไรอันนี้ก็เป็น เหมือน achievement แหละทำภารกิจต่างๆก็จะได้พวกผงพวกเพชรนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านหลักของเรานะสามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนนี้ผมขาดเจ้ามัสตรงนี้ครับก็คือขุดเหมืองนั่นแหละนะครับมาอัปเกรดบ้านได้นะครับ และความพิเศษของเกมนี้อีกนะครับก็จะมีบ้านคนงานด้วยอ่านี่มีบ้านคนงานนะเห็นไหมจะมันจะเขียนว่าบวกสิบบวก สิบสามอะไรเงี้ยในการสร้างบ้านบางอย่างนะครับอาจจะต้องใช้จำนวนคนงานที่สูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม อ่าในส่วนต่อไปเนี่ยนี่ก็จะเป็นพื้นที่ใหม่นะครับเป็นรูปหนังสือนะอ่า ตรงนี้เขาจะบอกว่าให้เราเคลียร์ป่าก่อนนะครับอ่าก็ต้องเคลียร์ป่า ตรงนี้นะซึ่งผมขาดขวานอยู่นะครับ อ่าแต่ผมจะใช้ เพชรเลยแล้วกันนะเพื่อทดสอบให้ดูนะครับ อ่าในส่วนการถางป่านี้ไม่ต้องรอเวลานะครับไม่ต้องรอเวลา อ่าไม่แน่ใจว่าพื้นที่อื่นต้องรอเวลาไหมแต่ตอนนี้ที่ผมปลดพื้นที่ตรงนี้ครับยังไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเวลาเลยนะครับผม อ่าเราทำการถางป่าได้ไปแล้วเราทำการสร้างนะครับกด skip ไป อ่านี่จะใช้เนื้อไก่นะครับ เหมือนซูชิเลย อ่าอันนี้ผม skip เลยแล้วกันนะครับ อ๋อนี่ใช้นี่อีกนะครับ ไก่ทอดนะครับ อ่าเรามีไก่แล้วก็ไปไก่ไปทอดอีกนะแต่นี่ผมจะ นี่เลยใช้เพชรให้ดูเลยนะครับ skip ไป ใช้ข้าวโพดอีก โอเค อันนี้เป็นกิลนะครับ อ่าและความพิเศษต้องบอกว่าเกมนี้พิเศษเยอะมากครับคือตอนเราจะสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะมี skin ให้เลือกนะครับสองแบบด้วยกัน อ่าไม่ว่าจะเป็นพวกฟาร์มวงฟาร์มวัวมีให้เลือกนะเนี่ยตอนนี้เราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะเอาแบบซ้ายหรือแบบขวาผมขอเลือกแบบขวาแล้วกันนี่เลย อ่ามี skin ให้เลือกคิดดูแล้วกันคุณผู้ชม ในส่วนของกิล สามารถเข้าใครได้บ้าง อ่าเข้าไปแล้วไม่รู้เหมือนกัน อ่าในส่วนของกิลมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อมีการส่งของนะครับส่งของให้กับกิลหรือบริจาคกิลนั่นเอง อันนี้มี mission นะครับ อันนี้ผมยังไม่ทราบว่าทำไงน่าจะเกี่ยวกับการพายเรือนะ จะบอกว่าเกมนี้มีมินิเกมให้เล่นด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนนั้นผมยังไปไม่ถึงนะครับเพราะว่ายังเล่นได้ไม่ไกลนะครับ มาดูในส่วนของตรงนี้บ้างนะครับเกี่ยวกับการทำอาหารนะนี่เราสามารถทำอาหารได้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้ใช้อะไรใช้ข้าวโพดอ่าแล้วก็ทำเป็นขนมปังได้นี่ก็รอเวลานะครับในส่วนนี้เราสามารถใส่ตัวละครลงไปได้ด้วยนะครับเนี่ยบางตัวก็จะบวก อี พี บางตัวก็จะมีลดคูทงคูไทม์อะไรประมาณนี้อ่าเราสามารถใส่ตัวละครให้มันตรงได้นะมันจะมีพวกชงพวกเชฟด้วยเห็นไหม นี่เลยนะครับ เชฟผมบวกอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าดูไงวะ อ่านี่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  นี่มันจะมีบวกนู่นบวกนี่ครับถ้าเราใส่ตัวละครลงไปมันจะมีบวกค่าพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ จะทำไก่ทอดได้อ่าทำไปนะครับ อ่าส่วนนี้ผมสร้างอะไรเพิ่มเติมไว้แล้วนะครับ นี่คืออะไรวะ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน อ๋อนี่เหมือนจะ ทำอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ อ่าอันนี้เราเลือกใส่นะครับตัวละครลงไปเห็นไหมมันจะมีสแต็กบอกครับว่าเราใส่ตัวนี้จะบวกอะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นจูเลียนลงไปแล้วกัน บวกกล่องอะไรไม่รู้เพิ่มสอง อ่าอันนี้คือพืชพืชก็เอ่อนั่นจะเป็นไผ่ที่เราปลูกไว้ครับก็สามารถเอามาทำไปอื่นต่อได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าทำอะไรต่อนะ อ่าประมาณนี้ อ่าแล้วก็มีทีเด็ดอีกนะครับมาดูตรงส่วนของตรงนี้ นะครับอย่างที่กล่าวไปในต่างในในตัวอย่างนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงตัวละครได้ตัวละครหลักของเราเนี่ยสามารถ มีชุดมีชุดได้ครับอ่าดูที่ร้านค้าตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนทรงผมได้อ่า ที่สำคัญคือใช้ทองในเกมนะครับนี่ทองในเกมเราสามารถหาได้นะครับ นี่สามารถเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนเสื้อก็ได้นะครับ ชุดเซ็ตก็มีนะครับชุดเซ็ตจะเป็นใช้เพชรนะครับอันนี้ก็ต้องอุดหนุนกันนิดนึงนะจ๊ะ ในส่วนการหาเงินเราหาจากไหนนะครับหลักๆที่ผมรู้ก็คือการส่งมังกรออกไปสำรวจนะครับหรือขึ้นมาดูมังกรเนี่ยก็จะส่งไปได้เงินกับ อี พี นะครับส่งไป ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้เกี่ยวพืชนะวันนี้เวลาพืชเราโตแล้วเราก็เกี่ยวครับกดค้างได้เลยอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูทางด้านนี้บ้างครับในส่วนนี้ก็เป็นตลาดนั่นเองนะครับกดเข้าไป นะครับเราสามารถซื้อของได้นะครับ นี่ นี่โดยเอาเงินซื้อนะสมมติเราอยากได้วัตถุดิบแล้วก็ซื้อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายส่วนที่ผมยังไม่ปลดล็อกนะนี่มีหลายที่มากนะครับมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ต้องเวลยี่สิบกว่าถึงจะปลดล็อกนี่อีกเยอะเลยนะครับในส่วนตรงนี้ ค่อยรอ มาของไทยแล้วกันนะครับอันนี้ผมคาดเดาว่าจะมาในช่วงเดือนพฤษภาไม่รู้วันไหนนะคิดว่าเดือนพฤษภาน่าจะมาตอนนี้เราสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วนะครับสำหรับ Fantasy Town ของ Garena นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองสำหรับสายทำฟาร์มนั่นเองนะครับส่วนตัวผมก็ชอบเกมในทำฟาร์มนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยสามารถ โหลดมาได้เลยเป็นไฟล์ APK นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจนะโอเคครับสำหรับการรีวิว Fantasy Town ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มาชมช่องดำตัวกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตามแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามกันด้วยกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลามีคลิปใหม่หรือไลฟ์ใหม่จากช่องผมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้เห็นเป็นคนแรกนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับ Fantasy Town ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับจุ๊ๆจ้า